สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ เราจะมา สร้างแพทเทิร์น ชิ้นหลังกันนะคะ กระโปรงแม็กซี่ตัวนี้ที่เราทำค้างไว้นะคะ อันนี้ชิ้นหน้านะคะ คราวนี้ชิ้นหลังให้นักเรียน ทำเส้นต่างๆให้ครบนะคะ เส้นหลัก จากหนังสือเล่มนี้นะคะ การสร้างแพทเทิร์นฉบับพื้นฐานทำได้ง่ายๆเมื่อติดตามครูนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 213 อันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ เราใช้หลักการของชุดแสกนะคะ มาตรฐานชุดแสกนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันเลย ชิ้นหน้าเราทำไปแล้ว คราวนี้เราทำชิ้นหลัง เมื่อเรา สร้างชิ้นหลักเส้นหลักครบแล้ว แต่เราจะสร้างแผ่นเดียวนะคะไม่เหมือนชิ้นหน้า ชิ้นหน้าเราสร้าง2แผ่น มีสันทบอยู่ตรงกลางนะคะ คราวนี้นักเรียนก็ สร้างเลยมาครูจะพาทำ โดย อันดับแรกก่อนที่จะทำเส้นอื่น ให้นักเรียน เตรียม นะคะ อันนี้คอ อันนี้บ่า อก เอว สะโพกบน อันนี้สะโพกล่างนะคะ คราวนี้ ตรงเอวนี้วัดเข้าไป1เซนนะคะ1เซนแล้วนักเรียนขีดจาก1เซนนี้ลงมาหา เส้นสะโพกล่างนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ เป็น เก็บหลังนะคะ เก็บหลัง เส้นนี้เราจะใส่ซิปนะคะ ทีนี้ด้านบน ตรงนี้ขีดมาให้สุดนะคะ เป็นเส้น มุมฉากอย่างนี้นะคะ ด้านบนนักเรียนก็ขีดยาวขึ้นมาถึงตรงนี้ก่อน อันดับแรกขีดบางๆไว้ก่อน สอนใหม่ถ้าเกิดพาโค้งเลยจะงง ขีดบางๆไว้ก่อนจากนั้นเราโค้งนะคะ โค้งนิดนึงนะคะ โค้งเก็บหลังตรงนี้ นะคะ ทีละครึ่งก็กลับข้างมาโค้งไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะแอบกินเส้นมุมเข้าไปประมาณเท่านี้นะคะ ประมาณครึ่งเซนนะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นเงา เป็นเงา ทำอย่างไรดี ไม่เป็นเงาแล้ว คราวนี้ อันดับแรกให้หา รอบอกหาร 4 ก่อนนะคะ บวก 10 หาร 4 ที่นี่เขียนบอกว่า รอบอกบวก 10 หาร 4 นะคะ นักเรียนเขียนตามเลยนะคะ ถ้าในหนังสือนักเรียนไม่ได้เขียนก็ให้นักเรียนเขียนตามเลยว่ารอบอกชิ้นหลังบวก 10 หาร 4 เราทำชิ้นหน้าชิ้นหลังเท่ากันนะคะ ตัวชิ้นหน้านั้นครูทำรอบอก100บวก 10 ก็เป็น 110 หาร 4 นะคะ นักเรียนก็พับสายวัด 2 ครั้งนะคะ เราจะเรียนกันแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ สไตล์ของครูนะคะ เราจะไม่ซับซ้อน ซับซ้อนก็จะทำให้จดจำได้ยาก แล้วนักเรียนถ้าคน ไม่ค่อยเข้าใจเพิ่งเข้ามาใหม่ก็จะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นครูเลยหาวิธีที่จะทำง่ายๆนะคะ ตรงนี้ 27 ครึ่ง ทีนี้ครูเอา 27 ก็พอ จากจุดนี้นะ นักเรียนวัดไป 27 นี้อกใครอกมันนะ รอบอกบวก 10 หาร 4 อยู่ตรงนี้ คราวนี้เอว เมื่อวานนี้ครูบอกว่ารอบเอว หาร 4 บวกเกตอีก 3 เซน หมายความว่า ถ้าใครชอบเอวพอดีตัวเลย วัดเอวเท่าไหร่ หารได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากได้หลวมนิดนึง นักเรียนก็บวกไปอีก 1 นิ้ว สมมุติว่าเอว 28 นักเรียนบวก 1 นิ้ว ก็เป็น 29 29 หาร 4 ก็พับสายวัด 2 ครั้งอย่างนี้นะคะถ้าบวก 1 นิ้ว ถ้านักเรียนเอาพอดีเป๊ะไม่ต้องบวกเลย นักเรียนก็ เอว 28 ก็หาร 4 เลยนะคะ ตัวนี้เอว 34 ครูก็หารเลย ครูไม่เอา เผื่อหลวม เอามีเอวหน่อย หาร 4 ก็ได้ 8 ครึ่ง ก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วบวกเกตไปอีก 3 เซน 3 เซนนี้คือเกตเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะคะ โดยวิธีวางสายวัดไปอย่างนี้ แล้วก็พับมาหาจุดนี้นะคะ พับมาหาจุดนี้แล้วนักเรียนก็แต้มไว้ <coughs> แล้วก็ขีดเส้นลงมาอย่างนี้นะคะ ตั้งฉาก จากนั้นจุดกึ่งกลางตรงนี้นักเรียนก็วัดไปข้างละ1เซนครึ่งก็จะได้3เซนนะคะ จากตรงนี้เราก็วัดมา ครึ่งหนึ่งของช่องนี้นะคะช่องระหว่าง สะโพกบนกับสะโพกล่างประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ขีดมาหรือ4เซนนะคะ ถ้านักเรียน จดไว้ก็ได้ประมาณ4เซนนะคะ แล้วทางนี้ก็เหมือนกันเอาขึ้นไปจากตรงนี้4เซน แล้วนักเรียนก็ขีดมานะคะ เป็นลักษณะนี้ ก็จะได้เกรดตรงนี้นะคะ อันนี้เส้นสะโพกใครเท่าไหร่หาร4เลย ไม่ต้องบวกไม่ต้องลบ สะโพก44หาร4ก็ได้11ก็จากตรงนี้เลย วัดไป นะคะอยู่ตรงนี้ ชายกระโปรงเอายาวเท่าไหร่วัดไปจากเอวนะคะ ตัวนี้ยาว35จากเอวก็วัดลงไปยาว35นะคะอยู่ตรงนี้ พออยู่ตรงนี้แล้วขีดเส้นตั้งฉาก ก็จะได้อย่างนี้ก็จะเป็นเส้นชายเส้นชายอยู่ตรงนี้คราวนี้ เอาเท่าสะโพกนะคะสะโพกเท่าไหร่ก็เท่านั้น ตัวนี้ตัวนี้44 11นิ้วก็เอา เท่ากันนะคะแล้วนักเรียนเชื่อมเส้นขีดเส้นยาวๆมาเลยหาไม้บรรทัดยาวๆช่วย ขีดเส้นตั้งฉากยาวๆมา ถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันสั้นเราก็ อยากรู้ว่าตั้งฉากอยู่ตรงไหนนักเรียนก็วางตั้งฉากไปก่อนก็ได้นะคะแล้วที่เหลือเอาไม้ทัดต่อลงไป ก็จะได้อย่างนี้ จากนั้น ตรงชายกระโปรง จากนั้นตรงชายกระโปรง วัดไป จากตรงนี้ วัดมาทางนี้1 นิ้วครึ่งนะคะ ขีดเส้นเชื่อมมาเอาไม้ทัดยาวทีนี้เอาไม้ทัดยาวขีดจากจุดสะโพกนี้นะคะ ขีดยาวไปเลยให้มันออกเป็นทรง A ก็จะได้อย่างนี้นะคะก็จะได้เส้นนี้ออกมา เป็นเส้นตะเข็บข้าง นะคะ พอ ถึงตรงนี้แล้ว เราก็วัดโค้งจากเอวมาถึงสะโพกอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเอาไม้บรรทัดนี้เอาหางขึ้น แล้วก็โค้งไปอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เส้นตะเข็บข้าง ของชิ้นหลังนะคะคราวนี้เส้นนี้ เรามาวาดด้านหลังกันด้านหลังเราจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ ซิปตรงนี้กลางหลังก็จะมีซิปมาถึงนี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัว A ออกมาอย่างนี้ แล้วนักเรียนก็จะโค้งมาอย่างนี้นะคะตรงนี้จะแยกบานนะคะ ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะแขนก็เหมือนเดิมตรงนี้ย้วยๆนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ คราวนี้ เราก็ต้องมีเส้นตรงนี้นะคะ ก็โดยนักเรียนก็ขีดเส้นตรงนี้ยาวลงไปถึงชายเลยเอาไม้บรรทัดนี้ช่วย เดี๋ยวมันจะไม่ตรงเอาไม้ฉากนำก่อนเอาตรงมุมฉากนี้วางให้ตรงเส้นนี้นะคะ นี่ให้มุมฉากเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตรงไปเลยยาวลงไปเลยแล้วก็เอาไม้บรรทัดที่ต่อยาวมาถึงนี่เลยนะคะ พอมาถึงชาย ตรงนี้ไปข้างละ1 นิ้วครึ่ง ตรงนี้นะคะเราจะเอาไม่บานมากเพราะว่าเราจะมีผ่าตรงหน้าขา เราก็เอาตรงนี้บานพอประมาณ1 นิ้วครึ่ง1 นิ้วครึ่งเท่ากันนะคะ ไปทางนี้1 ครึ่ง 1.5 แล้วก็มาทางนี้ 1.5 เอาไม้บรรทัดนี้ขีด มาหามุมนี้นะคะปลายเกล็ดนะคะ เฉียงมา ทางนี้ก็เฉียงมาอย่างนี้ ทางนี้ก็เฉียงมา อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ พอได้ลักษณะนี้แล้วนักเรียนทำซิกแซกไว้อย่างนี้นะคะทำฟันปลาไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวตอนวางผ้า ครูก็จะพาทำว่าทำไมเราจะต้องทำซิกแซกตรงนี้นะคะ นักเรียนทำซิกแซกไว้อย่างนี้นะคะ ถึงชายเลย <coughs> ทำซิกแซกไว้อย่างนี้ ถึงชายเลยนะคะ คราวนี้ข้างล่างเสร็จแล้วจบ พักไว้ก่อนมาทำข้างบนต่อ คราวนี้ข้างบน วัดเข้าไป6เซน6เซนให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรงนี้นะคะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้ ทุกด้าน6เซนหมดจากนั้นช่องนี้แบ่งครึ่งนะคะก็จะเป็น แนวไหล่นะคะแนวไหล่ นักเรียนก็วัดไปไหล่หาร2ไหล่40หาร2ได้20ก็ขีดเส้นเฉียงมาอย่างนี้นะคะก็ได้เส้นไหล่แล้ว บ่าหลัง นะดูตำราบ่าหลังก็เขียน บ่าหลังหาร2บ่าหลังเราวัดมาเท่าไหร่เราก็หาร2ไหล่เราวัดมาเท่าไหร่ก็หาร2นะคะ จากตรงนี้เส้นกลาง บ่าหลังเราวัดมา38เซนแล้วเราก็แบ่งครึ่งอย่างนี้ก็หาร2นี้ก็ได้19นะคะจากตรงนี้มา19จากนั้นนักเรียน เอา ไม้นี้วาง เอาเส้นนี้นะคะ เอาเส้นของเส้นแนวเส้นอกอย่างนี้นะคะวัดลดเข้ามา1เซนนะคะ ตรงนี้เข้า1เซน เช่นเดียวกับชิ้นหน้านะคะ ถ้าชิ้นหน้าเข้าชิ้นหลังก็ต้องเข้านะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว ตรงโค้งนี้เราจะให้เขามาอยู่ตรงนี้ นะคะเพื่อความสวยงามเราก็แต่งเส้นใหม่โดยเอาไม้โค้งวางอย่างนี้นะคะ1เส้น เส้นที่2ปล่อยเกล็ดนิดนึงประมาณครึ่งเซน นักเรียนก็โค้งมาอย่างนี้ ก็จะได้เส้นนี้ กับเส้นนี้นะคะ เห็นเนาะ นะคะ เวลานั้นเราจะแยกตะเข็บออกไป ทีนี้ตรงนี้เราเติมแถมให้เขาไปหน่อยครึ่งเซนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเย็บแล้วอันนี้มันหดหายไปมันจะไม่เท่ากันเราเติมไว้ให้เขาเลย เป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงนี้ปิดเกต1เซนนะคะเพื่อให้รักแร้ด้านหลังเรียบๆก็ปิดเลยนี่ ปิดแบบนี้เลยนะคะปิดไปเฉยๆนี่แหละนะคะปิดนะคะ ทีนี้คอเรามาตรวจคอด้านหน้าเรา เท่าไหร่เอามาทาบกันนะคะเอามาทาบกันให้มันเท่ากัน ทาบตรงจุดนี้นะคะคออยู่ตรงนี้ ได้แล้ว ทีนี้คอหลังเราอยากได้ลึกหรือเปล่าถ้าเราอยากได้ลึกก็เอาเส้นนี้ถ้าเราอยากได้ตื้นก็ขึ้นมาหน่อยนะคะเป็นลักษณะนี้ เอาสักประมาณนี้ เอาครึ่งหนึ่งเอา ประมาณนี้นะคะคอหลังลึกหน่อยก็สวยดีนะคะถ้าคนทางยุโรปเขาจะหลังลึกๆเขาจะเน้นโชว์ เนื้อหนังนะคะ อ้าว ก็จบแค่นี้ เดี๋ยวเราก็จะตัดออกมาเตรียมไว้วางผ้าแต่ว่าก่อนจะวางผ้าเดี๋ยวเราจะทำแขนเดี๋ยวคลิปหน้าจะ สอนทำแขนนะคะ คลิปนี้ สอนชิ้นหลังชิ้นเดียว แล้วก็ตัดออกมาอย่างนี้นะคะตัดตะเข็บข้างออกมา เราก็จะตัดตะเข็บข้างออกมาเตรียมวางผ้านะคะ เดี๋ยวตอนวางผ้าครูจะ พาทำนะคะจะได้รู้ว่าวางยังไงนะคะตรงนี้ตัดเอามาก่อน เพื่อที่ครูจะให้นักเรียนเห็นว่า เวลาเราปิดเกล็ดนี้แล้วเขาจะหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วปิดเกล็ดรักแร้ไปเลย1 เซนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะครูเอาอันนี้สกอตเทปครูมันชอบหลุด อย่างนี้นะคะ พอปิดอย่างนี้แล้วเห็นไหมตรงนี้เขาก็จะเนียนเท่ากันแล้ว เราก็แต่งเส้นสักหน่อยนึง แต่งเขาสักหน่อยให้เขาสวยงามนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ตัดเลยไหล่อยู่ตรงไหนตัดไป คออยู่ตรงนี้เอาคอ ถ้าอยากได้คอเซ็กซี่หน่อยก็ลงมาต่ำๆ ถ้าอยากได้เรียบร้อยก็สูงหน่อยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวรอทำแขนคลิปต่อไปรอทำแขนคลิปนี้ เสร็จแล้วค่ะชิ้นหลังตรงนี้ใส่ซิปนะคะเราก็มาเช็คดูว่าซิปเราจะใช้กี่นิ้วก็วัดตั้งแต่คอลงมาเลย ให้เลยเส้นสะโพก ล่างลงไปหน่อยนึงนะคะใช้24นิ้วนะคะใช้ซิป24นิ้ว ถ้าชุดแสกนี้ใช้24นิ้วนะคะ อ้าวเสร็จ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปจะสอนวิธีสร้างแขนแล้วเราก็ไป วางผ้ากันนะคะครูเตรียมผ้าไว้แล้วเพื่อจะตัดให้นักเรียนชมนะคะสวัสดีค่ะ